สวัสดีจ้า ย่าหมุนเบลเยี่ยม สาวสกลคนภูพาน วันนี้จะพามาทำซุปเปอร์ตีนไก่สูตรแบบบ้านๆค่ะ ได้ตีนไก่อวบๆมาค่ะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงของเราก็มีเท่าที่เห็นนะคะ นี่ค่ะ ชีฝรั่งหรือหอมเปรย์ แล้วก็ต้นหอม ใบมะกรูดพริกสดแล้วก็หอมแดง ใส่สักเท่าที่มีนะคะ อยู่เมืองนอก จะเอาอะไรมากมาย เห็นไหมคะ ไป ไปทำซุปเปอร์เท้าไก่กับย่าหมุน ทำเองกินเองนักเลงพอค่ะ วลีเด็ดของย่าหมุนค่ะ นี่สูตรแบบบ้านๆนะคะ ก่อนอื่นย่าหมุนจะต้มลวกตีนไก่ก่อนค่ะ อันดับแรกก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ตีนไก่ก็ลงไปค่ะ เอาไปลวกก่อนค่ะ นี่ค่ะย่าหมุนจะต้มประมาณสักสิบนาทีค่ะ หลังจากย่าหมุนต้มขาไก่ตีนไก่ได้ประมาณสิบนาทีแล้วนะคะ นี่ค่ะ ย่าหมุนก็จะไปเทน้ำน้ำแรกออกค่ะ แล้วค่อยมาต้มรอบสองค่ะ น้ำแรกที่ต้มตีนไก่ย่าหมุนจะเททิ้งนะคะ เพราะว่าทำความสะอาดตีนไก่ เนี่ยน้ำต้มของเราได้ที่แล้ว ย่าหมุนก็จะใส่เกลือไปช้อนหนึ่ง สำหรับเครื่องปรุงของเราก็จะมีใบมะกรูด ข่า แล้วก็หอมแดงค่ะ ใส่เท่าที่มีค่ะ เอาอะไรมากมายกับเมืองนอก และย่าหมุนก็จะเทต้มอีกค่ะ ทีนี้ทิ้งไว้ประมาณสัก ถ้าเตาเราดีฟืนเราดีนะ สามสิบนาทีได้หรือสี่สิบห้า อันนี้ย่าหมุนจะทำสี่สิบห้านาที ถ้าจะเป็นเตาถ่านก็หนึ่งชั่วโมงค่ะ ปิดฝาไว้ เรามาเตรียมเครื่อง ปรุงกันรอนะคะ พริกนี้ย่าหมุนปลูกเองเผ็ดมากค่ะ พริกย่าหมุนจะใช้ทุบเอานะคะ กิน กินตามที่มีค่ะ อย่าไปซีเรียส นะคะ ใส่เข้าไปอย่างนี้เลย เราจะไม่หั่นเล็กนะคะ มะนาว ความเปรี้ยวแล้วแต่ชอบนะคะ เดี๋ยวมันจะใส่ไปเลยลูกหนึ่ง ชอบเปลือกมันก็หอมหอมย่าหมุนว่าหอมดี ใส่เปลือกมะนาวแต่ก็อย่าใส่เยอะนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ ผงชูรส เกลือใส่หน่อยนึง น้ำปลา นี่เราก็เตรียมรอนะคะ ตีนไก่ของเราก็สุกได้ที่แล้วค่ะ ตีนไก่ของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ย่าหมุนจะต้มแค่ สี่สิบห้าหรือห้าสิบนาทีไม่ถึงชั่วโมงนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ถ้าใครชอบเปื่อยกว่านี้ก็หนึ่งชั่วโมงค่ะ ย่าหมุนก็จะตักเอา ตีนไก่ค่ะ น้ำต้มของเราเดือดๆเทลงไปเลยค่ะ เป็นไงคะ เราก็เท ตีนไก่ของเราลงไป รสชาติ ตามความพอใจนะคะ เปรี้ยว เปรี้ยวมาก เปรี้ยวน้อยเรียบร้อย ซุปเปอร์ของเราก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาตกแต่ง ใส่ผักชีโรยหน้าเข้าไปหน่อยค่ะ ผักก็หาเท่าที่มีค่ะ อันนี้ผักย่าหมุนปลูกเองค่ะ ปลูกไว้ตั้งแต่ หน้าก่อนหน้าหนาวปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ ต้นหอมผักชีทนความหนาวค่ะ รสชาติของ ซุปเปอร์ตีนไก่ของเรานะคะ จะออกเปรี้ยวนำค่ะ รสชาติจัดจ้านมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ สูตรย่าหมุนจ้ะ ต้มเองกินเองนักเลงพอค่ะ เป็นยังไงคะ หาเท่าที่มีค่ะ เราอยู่เมืองนอก ไม่ต้องพิถีพิถันมากมายค่ะ อันนี้สูตรแบบบ้านๆนะคะ ใครจะทำตามก็ได้นะคะ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกับย่าหมุนใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ